นี่แหละพี่น้อง มาดูระบบออนไลน์มาดูระบ
เอาไปฝากแม่อะไรเด้ออย่าให้อย่าห้อง
บโซเชียลให้อยู่ที่ฟินคลับ
คัดตา
เพราะว่าตอนนี้ฟินคลับกำลัง
เก่งมาก
จังเสีย
เก่งมาก
จังสีเลย
กำลังขาขึ้นเลย
น้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับ
ถ้าแม่ไม่เอาจานมาใส่ไหมส้มตำ
อะไรไม่ดีก็ด่าเลยแม่อะไรไม่ดีก็ปล่อยถ้าดื้อก็จะปล่อย
ขอจานอยู่ ตอนนี้ขึ้นกับฟ้า
เก่งนี่ดอก
คุณนัทวันนี้คุณสวยจังเลยฮะ
วตักพี่น้อง
มาต้องยกนิ้วโป้งหรอก
เนาะมูเจ้า
ขวัญใจ FC ขวัญใจลูกค้าขวัญใจลูกค้าอยู่แม่
มันนี่โป้งแล้วนี่ ต้องการจุบ
ไม่ต้องห่วงแม่จอบลูกแม่ก็ถ่ายได้สุดทุกวันทุกเมาเนี่ยหรอ
เอาแล้วจุบกันจุบกัน
ก็ไม่เห็นคอมเมนต์
น่ากลัวไหม
บอกคอมเมนต์มันไม่ขึ้นบอก
เออคันน่ากลัวว่าที่ดังจะกดตัว
มอคอมเมนต์มันไม่ขึ้นหรอ
ใช่ไม่ขึ้นเป็นอะไรไม่รู้
เออมาโหลดนะบ่ย่านดอก
เออมันก็เป็น
มันล้างโค้ง
มาโหลดของแท้
ลำพูนในโมล้างโค้ง
อ๋อมันขึ้นตั้งแต่อันนี้
คือขันพ้นเบิกขืนแต่เขาเอกมาขืน
ของแท้
อ๋อ
ส้มมาตำ
ว่าจะสิไปพันหมดอ่ะมันไม่อยู่
ต้มตำนะคะ
เธอสิมาคุยโทรศัพท์เสียง ได้สุดบอกอ๋อ
ในสดอยู่ ว่าอันนี้อะไรสด
ไรใครนี่เครื่องใครนี่ โอ้ยอสมอเถ่าเอ้ยมานี่ดูอสมอเถ่ามานี่จ้าฉันไล่สดอยู่นี่ สมาคมโตเกียวมาอยู่นี่บ่ดับพี่น้องทีมป้าโตเกียวมิวสิกคักซา
พี่เก๋พี่เก๋
แม่อสมอ
พี่เก๋มันอยู่ปีไปแล้ว
FC โตเกียวมิวสิกมาอยู่ฟินขาบดับพี่น้องบ่อันออกบ่ได้แล้ว
ไปบ่หอดจอดกับพ่อกระเทิน
อุ้ยกล้องกันเท่ครับฟิลเตอร์เวอร์ไม่เข้าขนตา
ฟิลเตอร์อะไรก่อนจ้าสดมากเลย
สูดไปกับบ่หอด มันจะเปิดให้ ไม่สั่งอะไรเนี่ย
ปริญญา เดี๋ยวรอเปลี่ยนจานอยู่
ตำรุ่ง อันนี้รออะไรแม่
อ๋อ
จานเขาเอามาอันน้อยฉันบอกให้เอาจานใหญ่มา
ฮะ มันน้อยคนบอก
มันหน่อยฉันใส่ของใส่บ่ได้
จานไม่หน่อย สัญญานะพี่สัญญาแล้วนะ
น้องชัตเตอร์เอ้ยอย่างก่อนเสียก่อนไหมเสียก่อนชัตเตอร์อย่างก่อน
อันนี้
ยังเสียก่อน
ฟิลฟิลิป
ฟิลิป
พี่ลิปชัตเตอร์มานะ
ชัตเตอร์
มันไม่มีหรอกมันไม่ใช่
วันนี้อยู่หน้าร้านนะครับทุกคนมาทานข้าว ตำบักหุ่งรอบดึกท้องมันจะเศร้าเสียมือเศร้ากินตำบักหุ่งแล้วใครก็ได้
มันมีไอ้ขาตั้งกล้อง
ใช่ปะ
ขอจานใช่ไหมแม่หยิบ
อันนี้อุดหนุนซอยเขาบอก
แต่ว่าพิงมันนี่เสียงฉันเธอไปอะไรพูดไปตัวพูดไป เสียงมันเข้ากัน
มันเสียงเขา
ไป เชิญจ้ะ เรียนเชิญ ดาราหล่อหน้าตาดี
ก็น่าสิว่ากินตำหุ่งเลยสิ
เออเศร้าแหลบก็จะมากินมันเสียงกัน
เพื่อนก็จะอมยาไหมไม่ใช่หมอ
มาแซง
เอา หาดยามันหนักขนาดนั้นหรอแม่ ไปอม <laughs> แม
คือมี่ประมงประมึก
ใคร มีปลาแดกปลาเนี่ย
ครับครับครับ
ลูกค้าสิเขา เดือก
วันสิ
มันคือที่คนหลายแห้ง
วันอังคารวันจันทร์
วันจันทร์
แต่วันจันทร์ร้านเราชอบเต็มนะ
ใช่เยอะมาก
จะใส่อะไรแดง
ออนไลน์กับบอย่อมหน้าร้านกับบอย่อม
อุ้ยจานรอง
อันนี้ไม่ใช่เอาเป็นช้อนกลาง
ไม่ มัน บืออยู่เอาเลยครับทำให้ แล้วมันจะส่
ส่งกินเย้ายวนหรอ
งกลิ่น
รู้สึกไอ้เลยคิดถึงไอ้มาก
จานเอาอยู่ไหมแม่
พี่น้องมาเด้อ ตำบักหุ่ง
อุปลาเอาอีกอันหนึ่ง
ตำบักหุ่ง แม่ เสียงคนละคือมันเสียงไหมคือไม่แซมหลบเพียงเสีย
เสียงคือยำ รักสามสาม
ตำเราลาว
นี่ ไอ้ตำส่วนเลยแม่ตำส่วนเหรอ
ตำมั่ว
แต่หิวจะกินข้าวอยู่นะครับยังไม่ได้กินข้าวเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ ป้าตำสัวไหม
ตำซั่วซั่ว
งั้นสั่งจอผัด
ไปแล้ว เงินจีบ
ให้อีกแล้ว
ซื้อ
เสื้อสู้มือ เสื้อไปแล้ว
แล้วขนมจีบไปหาไหมครับ ขออนุญาตครับช่วยซื้อขนมจีบสักกล่องหน่อยนะครับ
เอากี่กล่องแม่
ได้
วันนี้มีเยอะไหมนี่
อันนี้ สำหรับพี่ไม่เยอะหรอกครับ
หนูวะ เอามา3 กล่อง
3 กล่อง
แม่จะ
ไม่เอาสัก5 กล่อง100พอดีเรียกกลมๆ โอเคครับใส่ถุงไหมครับ
ได้ไหม
เผื่อเอากลับไปกินไม่ต้องใส่แล้วครับ
แม่โอนให้หน่อย
เป็นค่านะครับ เป็นพร้อมเพย์ครับผม
ขายดีเนาะ
ได้เรื่อยๆครับ
วัน ไปไหนต่อไปไหนต่อเนี่ย
ฮะ
ไปด้านไหนต่อ
เดี๋ยวผมว่าจะไปทางลาดบงกชครับ065ครับผม552
เมือง
0197ครับ
เครื่องพี่เครื่อง
อะไร
สองเก่า
100 บาทเหรอคะ
ครับผม
นางสาวบงกชเหรอ
ใช่ครับ
เอาก็เป็น
แม่ครับผม
ว่าชื่อแฟน
ชื่อแม่
ครับผมครับครับ
ผมว่านี่กีตาร์กลับมาด้วยจ้ากีตาร์
บอก
เสื้อผ้ากีตาร์ กีตาร์ดีด แล้วมองเขากระตามมาตู้เย็นก็มีแล้ว
คนเนื้อกีตาร์โตเกียว
เหลืออย่างนอกตอนนี้
น้องหม่อมเลยบ้างน้องหม่อมเลยไปตู้เย็น
ทองกลับมาแล้ว เสือยังเหรอ
เรือรถ
เรือรถ
จอดหน้าฟินขับไง
จอดหน้าฟินขับเลยค่ะป้ายแดง
เดี๋ยวพี่อาร์เนี่ย
อาทิตย์หน้าเริ่มเลยไหม
เรื่องไปคอนเสิร์ตเนี่ย หาพี่อาร์ เอาต่ออีกดีไหม มาพี่น้องมาเด้อ กินบ่
เนี่ย
บูดปะ
ไม่บูด
40เลิศ
อันนี้เด็กใหม่ไม่ใช่หรอ
เด็กใหม่ฮะเป็นงานมาก
นางอันนี้อยู่นะปกติ
ลูกค้ามาก ลงตัวหรือเปล่า
ก็มือแรกแม่โตเอาลงโตไง
ก็นี่แหละ
ฮะ
ดีปะ
มือแรกแม่โตเอาลงโตผ่านแม่โตได้ก็คือเลิศแล้ว
ก็วันที่หนูอะอะไรนะ ก็อยู่อะ
แม่โต
นั่นก็
แล้วก็
อัศวาบอก
แล้วแต่
มา
วันนี้เข้าร้านนะครับ มือบริเขาเด้อมือไปคอนเสิร์ต มือไปคอนเสิร์ต วันนี้เข้าร้านว่ามาจากหาดใหญ่
มาดูความเรียบร้อยป่ะ <laughs> ไม่ใช่ความเรียบร้อย
มาดูว่ามีคนดื้อหรือเปล่า
ก็ถึงอุ้ยอ้ายเฉยๆนี่แหละก็เลยมาหา
มาสอบอุ้ยอ้ายนี่แหละ
ไม่เจออุ้ยอ้ายเลย
จริงเหรอแม่ เหตุการณ์ปกติค่ะ สนุกมากเมื่อคืนมวนอุ้ยแบบ
โคตรหลายสิ
สุด
เร็วมากโคตรหลาย
ออนไลน์กับบอย่อม หน้าร้านกับบอย่อมสู้กัน เปิดทีละ10ยืมอ่ะ
โอ้คืออะไรเนี่ย
10ทีละ10 10 10 10 10
เจียวจ้าวมากฟังพี่ออฟมาได้
ส้มตำครับ ไปหาเดี๋ยวกินส้มตำนะ
โอ้พอมิติมาก็สด
มีเดียมมากมีเดียมยำยิบยิบ
ประแดง ประแดงของทางเข้าอยู่อ่ะ
ก็เป็นร้านของ
เป็นบ้านๆบอก
เป็นบ้านอยู่
แม่ก็เป็นคนใช้พุ่ม
อืม
แต่เป็นร้านดังเลยนะอุ้ยคนกินเยอะมาก ครัวเธออะไรเป็นลงกับข้าวกำลังดี สะอาด
อยากมีค่ำคืนนี้ และค่ำคืนนี้ขอเธอ
วันเกิดพ่อบิ๊กน้องในตาโตเกียวจะมาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปจองคิว โอ้เรากันโทรหากัน กินข้าว
เพิ่งไปเอาออกไปกินข้าวเมื่อกี้รอนานมากก็เลยออกไปกินข้าวมาเพิ่งเข้ามา
ที่ไหน
ออกไปกินอยากกินส้มตำมาก
เจ๊
เพิ่งกินเมื่อกี้ใช่
กินมาแล้ว
รอกอกกระออกมา
ป้าแจ๋ววันที่8วันที่9วันที่10 8 9 10ขออนุญาตให้น้องลาเรียนนะจ๊ะพอดีว่าจะให้น้องมาวันเกิดพ่อจ๊ะ
มันขมมาแม่ มันขม
เปลือกเหรอ
บักส้มโอ
นาริตะได้โตเกียว เดือนมิถุนายนจ้า ตำมะละกอจ้า
แม่ ลองทาน
เอาข้าวแล้ว
เราอะฮะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ปะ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 